ด่วนครับผ่านฉลุยสำหรับโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทjas39กริพเพนจากบริษัทซาบสวีเดนคณะรัฐมนตรีอนุมัติจัดซื้อเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทของกองทัพอากาศเสริมความแข็งแกร่งเพื่อดำรงขีดความสามารถในการรักษาอธิปไตยเหนือน่านฟ้าของไทยสืบไปโดยในเพจของกองทัพอากาศไทยได้โพสต์ถึงโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยjas39กริพเพน EF โดยทางคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโครงการนี้จะเป็นการจัดซื้อทั้งหมด12เครื่องนะครับแบ่งออกเป็น3เฟสเฟสละ4เครื่องซึ่งจะเป็นเครื่องบินjas39กริพเพนรุ่น E 1ที่นั่ง10เครื่องแล้วก็รุ่น F แบบ2ที่นั่งอีก2เครื่องรวมทั้งสิ้น12เครื่องนะครับปัจจุบันนี้ทางกองทัพอากาศไทยก็มีเครื่องบินjas39กริพเพน CD ประจำการอยู่ในกองบิน7ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน11ลำนะครับและถ้ามีการจัดซื้อเครื่องบินjas39กริพเพน EF ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทในตระกูลกริพเพนก็จะทำให้ในอนาคตกองทัพอากาศไทยก็จะมีเครื่องบินjas39กริพเพนประจำการอยู่ทั้งหมด23เครื่องนะครับโดยก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางสื่อของเขมรแล้วก็มาเลต่างปล่อยข่าว fake news ว่าทางสวีเดนจะไม่ขายเครื่องบินกริพเพนให้กับกองทัพอากาศไทยนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินjas39กริพเพนในภารกิจโจมตีเข้าไปในทางฝั่งของประเทศเขมรนะครับโดยการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศไทยโดยใช้เครื่องบิน F-16 แล้วก็เครื่องบินjas39กริพเพนถล่มโจมตีเข้าใส่กองทัพของเขมรจนสร้างความเสียหายให้กับกองทัพของเขมรอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับจนทำให้กองทัพเขมรพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้กองทัพอากาศไทยมีการพัฒนากองทัพและจัดซื้ออาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างเช่นเครื่องบินขับไล่เข้ามาประจำการในกองทัพของกองทัพไทยอีกนะครับจนทางเขมรต้องปล่อยข่าวว่าทางรัฐบาลสวีเดนจะไม่ขายอาวุธโดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่jas39กริพเพนให้กับกองทัพอากาศไทยเพราะว่าทางกองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินกริพเพนไปโจมตีประเทศเขมรนะครับซึ่งเป็นการใช้อาวุธในเชิงรุกโดยทางสวีเดนไม่มีนโยบายขายเครื่องบินขับไล่หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับประเทศที่นำเอาอาวุธเหล่านี้นะครับไปใช้ในเชิงรุกนอกจากว่าใช้ในภารกิจลาดตระเวนป้องกันเท่านั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วข่าว fake news ที่เขมรปล่อยออกมาก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับกองทัพอากาศไทยในการจัดซื้อเครื่องบินjas39กริพเพนสำหรับโครงการจัดซื้อเครื่องบินjas39กริพเพน EF จากสวีเดนในระยะที่1จำนวน4เครื่องมูลค่า 19,500 ล้านบาทนะครับตามที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนำเสนอตามความต้องการของกองทัพอากาศภายหลังจัดทำรายละเอียดทุกขั้นตอนการจัดซื้อทั้ง3เฟสเสร็จแล้วนะครับโดยสายการจัดซื้อโครงการระยะที่1 4ลำแรกคาดว่าจะเริ่มส่งมอบช่วงปลายปีพ.ศ.
2572 นะครับโดยเครื่องบินjas39กริพเพน EF คือเวอร์ชันล่าสุดของเครื่องบินรบในตระกูลกริพเพนของสวีเดนที่ได้รับการอัปเกรดขีดความสามารถด้านเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ลำตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ใหม่พร้อมรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลแล้วก็มีข่าวว่าทางซาบสวีเดนจะแถมขีปนาวุธเมทิเออร์ที่เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศมีประสิทธิภาพดีอันดับต้นๆของโลกซึ่งเมทิเออร์เป็นอาวุธปล่อยพิสัยยิงนอกระยะสายตานะครับมีความสามารถในการโจมตีอากาศยานที่มีความคล่องตัวสูงแล้วก็อากาศยานขนาดเล็กและมีระยะยิงไกลถึง200กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้ากองทัพอากาศไทยมีขีปนาวุธเมทิเออร์ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศก็จะทำให้กองทัพอากาศไทยเป็นกองทัพอากาศที่มีขีดความสามารถในการโจมตีคู่ต่อสู้ได้จากระยะไกลนะครับแล้วก็ถือเป็นขีปนาวุธที่ดีอันดับต้นๆของโลกในยุคปัจจุบันนี้นะครับทางบริษัทซาบสวีเดนผู้ผลิตเครื่องบินกริพเพนก็สัญญาว่าจะแถมขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเมทิเออร์ให้กับกองทัพอากาศไทยด้วยนะครับส่วนจำนวนนั้นยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผยแต่คาดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับลำละ2ลูกส่วนประเทศไทยก็จะกลายเป็นชาติแรกในอาเซียนที่มีแผนการจัดซื้อกริพเพน EF ซึ่งถือเป็นหมากสำคัญในการรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้และโครงการนี้ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพไทยกับสวีเดนซึ่งมีประวัติการส่งมอบกริพเพน CD จำนวน 12 ลำให้ไทยเมื่อกว่าทศวรรษก่อนนะครับโดยกริพเพน EF จะเป็นกำลังรบทางอากาศยุคใหม่ที่ทันสมัยประสิทธิภาพสูงดูแลน่านฟ้าไทยได้อย่างมั่นใจต่อเนื่องอีกหลายทศวรรษและคาดว่าไทยจะลงนามกับซาบภายในปีพ.ศ. 2569 นะครับและการส่งมอบอาจจะเริ่มต้นช่วงปลายทศวรรษนี้นะครับหรือว่าก่อนปี 2030 หรือในอีก 3-4 ปีข้างหน้านี้นะครับพร้อมการฝึกนักบินและช่างซ่อมบำรุงแบบครบวงจรเครื่องบินjas39กริพเพน EF เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทซาบสวีเดนนะครับมีการปรับปรุง All New ใหม่ทั้งหมดโดยมีราคาโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ85ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องนะครับหรือประมาณ 2,758 ล้านบาทก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางกองทัพอากาศเปรูก็ได้ตัดสินใจซื้อเครื่องบินjas39กริพเพนจากบริษัทซาบสวีเดนจำนวนถึง 24 เครื่องนะครับหลังจากที่มีการคัดเลือก เครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทเพื่อที่จะนำมาประจำการในกองทัพอากาศเปรูอยู่นานพอสมควรนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้งเครื่องบินดัสโซลาฟานของฝรั่งเศสเครื่องบิน F-16 บล็อก 70 72 ของลอคฮีดมาร์ตินสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เครื่องบินjas39กริพเพน EF ของสวีเดนแต่ว่าสุดท้ายแล้วทางกองทัพอากาศเปรูก็ได้ตัดสินใจเลือกเครื่องบินกริพเพนจากสวีเดนนะครับซึ่งเหตุผลที่เลือกเครื่องบินกริพเพนก็เพราะว่ามีราคาต่อเครื่องที่ถูกกว่าเครื่องบินดัสโซลาฟานแล้วก็เครื่องบิน F-16 นอกจากนี้ก็ยังมีการช่วยเหลือต่างตอบแทน Offset Policy อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ทางเปรูจะได้จากสวีเดนด้วยนะครับจากนี้ก็ยังมีรายละเอียดของค่าซ่อมบำรุงที่ถูกกว่าเครื่องบินลาฟานแล้วก็เครื่องบิน F-16 อีกนะครับแล้วก็ว่ากันว่าก่อนหน้านี้ทางเปรูก็ได้เห็นกองทัพอากาศไทยนำเอาเครื่องบินกริพเพนนำไปปฏิบัติงานถล่มโจมตีกองทัพของเขมรอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายกับกองทัพเขมรจนทำให้ทางเปรูตัดสินใจง่ายขึ้นในการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนเพื่อมาประจำการในกองทัพอากาศของเปรูถึง 24 เครื่องนะครับjas39กริพเพนเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทซาบสวีเดนทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมาร์ค 2 หรือประมาณ 2,130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินมากกว่า 1,600 เมตร มีรัศมีปฏิบัติการรบได้ 1,300 กิโลเมตรนะครับทางเชื้อเพลิงภายในสามารถบรรทุกน้ำมันได้ประมาณ 4,200 ลิตรนะครับ มีจุดติดตั้งอาวุธได้ถึง 10 จุด น้ำหนักอาวุธสูงสุดประมาณ 5,200 กิโลกรัมนะครับ เพิ่มขึ้นจากรุ่น CD รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ที่สามารถบรรทุกอาวุธได้ประมาณ 4,200 กิโลกรัม และถึงแม้ว่าเครื่องบินกริพเพนจะเป็นเครื่องบินที่มีขนาดลำตัวของเครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่ สามารถที่จะบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ไม่มากถ้าอาจจะเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นๆที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าทางกองทัพอากาศก็มีโครงการที่จะจัดซื้อเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศในอนาคตจึงทำให้ปัญหาในการบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงในอนาคตของเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับในอนาคตถ้าหากเรามีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศมาประจำการในกองทัพอากาศของไทยนะครับโดยเครื่องบินกริพเพนก็ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้มากมายหลายรูปแบบนะครับทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศ Meteor IRIS-T AIM 9 Sidewinder นะครับแล้วก็ยังมีอาวุธอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick มีปืนขนาด 27 มิลลิเมตรถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแต่ว่าค่า RCS ค่าหน้าต่างเรดาร์ก็จะมีขนาดเล็กตามไปด้วยนะครับทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้นเพราะว่าเป็นเครื่องบินรบในยุคที่ 4.5 และกริพเพนก็จะเป็นฝูงเครื่องบินรบยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทยที่จะใช้ปฏิบัติงานแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ของกองทัพไทยของเราด้วยนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ